มีเทคนิคมาฝากกันนะครับสำหรับเพื่อนๆผู้พิการทางสายตาที่ชอบใช้งานแอปพลิเคชัน Be My Eye บน iPhone นะครับผม แล้วก็ชอบใช้ฟีเจอร์ลูกเล่น
My รายการแท็บเลือกอยู่ ขอความช่วยเหลือแท็บ1จาก5
ขอความช่วยเหลือเนี่ยเราคงโทรหาอาสาสมัครกันได้ตามปกตินะครับ แต่ว่าในช่วงมาปี 2 ปีนี้เรานิยมใช้ฟีเจอร์นี้กัน
Be My AI แท็บ2จาก5
Be My AI นะครับแท็บที่2เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปที่แท็บ Be My AI ที่เราสามารถที่จะกดถ่ายรูป แล้วก็ให้เขาใช้ความสามารถของ AI ดูภาพให้เราได้นะครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ
Starting Camera
อ่ะโอเค ตรงนี้ครับ โดยปกติผมก็จะชอบใช้การ 1 นิ้วปัดไปทางซ้าย
ขอความช่วยเหลือแท็บ1จาก 5 Take Picture ปุ่ม
1 นิ้วปัดไปทางซ้าย หาปุ่ม Take Picture ใช่ไหมครับผม แต่จริงๆแล้วครับ มันอาจจะทำได้นานแล้วใครทราบแล้วขอผ่านนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ทราบ มาทำให้ชีวิตง่ายขึ้นครับ อย่างตอนนี้เราใช้กล้องหลังนะครับ คุณโฟกัสอยู่ที่ไหนก็ตาม
รายการแท็บ Service Directory แท็บ 3จาก5
เนี่ย เรา ไม่ต้องมานั่งกดที่บนหน้าจอครับ เราใช้ปุ่มเพิ่มเสียงหรือลดเสียงครับ อย่างตอนนี้ผมส่องไปที่การ์ดใบหนึ่งแล้วผมก็กดปุ่มเพิ่มเสียง เขาจะถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปแล้ว Be My AI จะคำนวณให้ทันทีเลยครับ ว่ารูปนี้คือรูปอะไรนะครับผม เนี่ยคือเราอยู่ที่แท็บ Be My AI คุณแค่เพียงกด
ในภาพนี้มีการ์ดใบหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะไม้ การ์ดมีพื้นหลังสีชมพูอ่อน และมีลวดลายดอกไม้จางๆตรงกลางการ์ดมีภาพการ์ตูนของตัวละครที่สวมหมวกสีเหลือง และมีโบสีชมพู ตัวละครนี้ดูเหมือนจะเป็นตัวละครจากการ์ตูน หรือแอนิเมชันบางเรื่อง ด้านขวาล่างของภาพมีส่วนหนึ่งของแป้นพิมพ์คอมพิวเลือกอยู่
ประมาณนี้
Be My AI แท็บ2 จาก
เดี๋ยวเราก็
Clear ปุ่ม
เคลียร์
Clear
กดปุ่มเคลียร์เพื่อย้อนกลับมา
รายการแท็บ Service Directory แท็บ3จาก5
เนี่ย ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าครั้งสุดท้ายเราใช้ Be My AI อยู่นะครับ เข้าแอปพลิเคชัน Be My Eye เขาก็จะอยู่ที่ Be My AI คุณแค่กดซอง แล้วจะกดเพิ่มเสียงหรือลดเสียงก็ได้ คราวนี้ผมกดเพิ่มเสียงปึ๊บเขาก็จะกดถ่ายแชะทันที
Analyzing Picture Please wait.
แล้วก็ Analyze วิเคราะห์รูปภาพให้ทันทีเลย ดังนั้นนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆที่นำมาฝากกัน มันจะทำให้ชีวิตเราใช้งาน Be My Eye โดยครั้งสุดท้ายถ้าท่านใช้
ในภาพนี้มีการ์ดที่วางอยู่บนโต๊ะไม้ การ์ดมีลวดลาย
นี่ Be My AI อยู่แล้วนะครับ เข้ามาเป็น Be My AI คุณแค่ส่องไปด้วยกล้องหลัง แล้วกดปุ่มเพิ่มเสียงหรือลดเสียง ถ้าคุณใช้หูฟังได้ไหมเดี๋ยวลองใช้หูฟังซิกดปุ่มเคลียร์เคลียร์ออกมาก่อน
Clear ปุ่ม Clear รายการแท็บ Service Directory แท็บ3 จาก5
ตอนนี้ผมใช้หูฟัง AirPod EarPod นะครับ ที่เป็นหูฟังแบบมีสาย ผมกดปุ่มเพิ่มเสียง อ้าวได้เหมือนกัน
Analyzing Picture Please wait.
กดที่หูฟังก็ได้นะครับผมที่เป็น small talk อะครับผมก็ได้เหมือนกัน โอ้ อยู่ที่ว่าคุณจะใช้แบบไหนได้หมดเลยนะครับ Be My Eye เขา
ในภาพนี้มีการ์ดใบหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะไม้
โอเค ประมาณนี้มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ สื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆผู้พิการทางสายตาที่ใช้งาน Voice Over บน iPhone นะครับ แต่ลองบน Android แล้ว Be My AI กดปุ่มเพิ่มลดเสียงไม่ได้กับเครื่องผมอ่ะ ของเพื่อนๆเป็นไงมั่ง แต่บน iPhone ได้นะครับ เพิ่มและลดแทนชัตเตอร์แทนชัตเตอร์ที่กดเพื่อถ่ายใน Be My AI ได้เลย เริ่มสะดุดแล้วไปก่อนเลยดีกว่า กับผมสีโชค บริการหมอคอม1414พัทครับ มีเทคนิคดีๆ จะมาบอกกันครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม